รำวงเพชรบุรี พูดถึงรำวงผู้คนก็มักจะคิดถึงรำวงในจังหวัดเพชรบุรี ที่จริงนะครับจังหวัดอื่นก็มีเช่นราชบุรี เมืองกาญจน์ นครปฐม หรือที่อื่นนะครับ แต่มีการสำรวจและพบว่าคณะรำวงในจังหวัดเพชรบุรีมีมากถึง 30 กว่าคณะ ในช่วง 10 ปีมานี้รำวงถือว่าได้รับความนิยมสูงสุดในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ งานบวชงานบุญต่างๆ แทนที่จะมีหาวงดนตรีมาเล่น ก็จ้างคณะรำวงมาสร้างความบันเทิง จนดนตรีไม่ค่อยจะมีงานนักดนตรีต้องหันมาเชียร์รำวงแทนนะครับ คนที่เป็นแขกมารำวงส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุนะครับ บางคนลูกหลานสนับสนุนถือว่าได้มาออกกำลังกายและเสริมสร้างอารมณ์ให้จิตใจสบายไร้โรคานะฮะ แม้แต่ภรรยาผู้สูงอายุบางคนก็ไม่ว่าตกเย็นก็สอดเงิน 100 200 300 ใส่กระเป๋าบอกว่าเอาไปให้รางวัลกับลูกๆนะครับ เห็นเป็นยุครุ่งโรจน์ของรำวงอย่างนี้เถอะ แต่เชื่อไหม ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจมากมายที่คนยังไม่รู้ ค่าตัวนางรำต่อคืน 200ถึง300 บาท น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีก ทั้งๆที่เธอแต่ละคนต้องเต้นหลายชั่วโมง ทั้งยังต้องลงทุนเครื่องสำอางชุดที่สวมใส่ แต่เป็นที่รู้กันว่านางรำแต่ละคนมี FC มากมาย และนี่ก็คือแหล่งรายได้นะครับ จากค่าทิปที่คนรำนะครับมาให้เป็นรางวัล บางคนได้ถึง 4,000 ถึง 5,000 ต่อคืนก็มี นี่จึงเป็นเหตุให้แรงจูงใจให้สาวรุ่นจากชนบทมุ่งมาสู่อาชีพนี้ บางคนก็ยังเป็นนักศึกษา และบางคนก็จบปริญญาตรีก็มีเยอะนะครับ ถามว่าอยากหารำวงมาเล่น จะต้องใช้จ่ายเท่าไหร่ บอกเลยคณะรำวงจริงๆอ่ะคืนละ 5,000 นะครับ แต่ก็ไปหนักค่ากองเชียร์เวทีแสงสี รวมๆแล้วประมาณ 40,000 นะครับ เป็นอย่างต่ำ แต่อาจสูงถึงแสนถ้าเวทีกว้างยาวออกไปและหาคณะรำวงมาเล่น ในเวทีเดียวกัน 3-5 คณะก็มี เจ้าภาพก็ได้รับความยิ่งใหญ่นะครับ และผู้คนก็จะมากันมาก เพราะคณะรำวงและน้องๆนางรำต่างก็มี FC เดินทางไปเชียร์กันทุกที่เลยนะครับ นี่คือสภาพความจริง นอกจากนั้นก็ยังมีการกดไลฟ์สดนะครับให้ FC ที่อยู่ทางบ้านนะครับได้รับชม ซึ่งแน่ละมีเลขบัญชีของน้องๆ ให้ FC ได้โอนเงินเชียร์ทางโซเชียลได้อีกนะครับ อย่างนี้สิครับน้องๆบางคนค่าตัวแค่ 200 บาทต่อคืนจากคณะ แต่ว่ากลับมีรถป้ายแดงขับขี่กันนะครับ โอ้โห ช่างหวือหวาจริง ฝากกดไลค์กดติดตามกดเชียร์กันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆครับ